เอาแล้วกราบสวัสดีชาวขุดแร่ทุกท่านด้วยนะครับ เดี๋ยวในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมจะมาแนะนำแร่นะครับที่ใช้ในการตีดาบนะครับ หรือว่าแร่ที่ใช้ในการทำชุดนั่นเองนะครับ ว่าในการทำดาบเนี่ยเราต้องใช้แร่ไหนนะครับนะ ในการทำชุดนะครับ เราต้องใช้แร่ไหนนั่นเองนะครับ ทุกคนนะโอเคมาเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ทุกคนเนาะโอเคนะครับสำหรับการที่เราจะทำอาวุธนะครับ ผมต้องบอกก่อนนะครับ ว่ามันจะมีแร่ที่มี passive ติดตัวของมันนะครับนะก็จะมีแร่ลูกตานะครับ ที่จะเพิ่ม damage กายภาพให้เรานะครับเนาะแร่อันนี้นะครับ เรียกว่า Revolite นะครับอาจจะเพิ่มเป็นอัตรา cri นะครับนะสำหรับแร่นี้เนาะ Firelight นะครับเพิ่ม passive เพิ่มความสามารถในการ burn นะครับ Demonite นะครับจะมี passive burn นะครับแล้วก็ มี passive ของเผ่า demon นะครับนั่นคือการสะท้อน damage ไฟกลับไปนั่นเองนะครับเนาะอ่ะแล้วก็จะมีเป็นอ่า Magmite นะครับเป็น อ่า การระเบิดนะครับอ่าเป็น passive ของการระเบิดเนาะอืมซึ่ง อ่าแร่พวกนี้นะครับก็จะเป็นแร่หลักๆนะครับในการที่จะเอาไปทำเป็นอาวุธนะนี่ก็จะมีอ่าหนึ่งนะครับสอง สาม สี่ ห้าอ่าห้าแร่นี้นะครับจะเป็นอ่าวัตถุดิบหลักนะครับในการที่จะเราเนี่ยจะเอาไปทำเป็นอาวุธนะอืมซึ่งถ้าเกิดว่าใครที่ไม่ใช้เจ้าอ่า Firelight นะครับ ก็ผมแนะนำให้ใช้เป็นอ่า Magmite ก็ได้นะครับ เพราะมันระเบิดแรงมากเหมือนกันนะสำหรับอ่าแร่ชิ้นนี้นะอืมซึ่งในการทำดาบนะครับอ่าผมแนะนำ ให้เราใส่เป็นแบบนี้นะครับ ใส่ลูกตาเข้าไปนะครับอ่า คือถ้าเรามีสามเนี่ยเราก็ใส่ไปอย่างละสามนะครับอ่ะใส่ Magmite นะครับอืม Revolite นะครับนี่แล้วก็ใส่เป็นอ่า Demonite นะครับนี่ อ่ะหรือเราจะใส่อย่างละหนึ่งก็ได้นะครับนะเออ อ่ะเราจะใส่อย่างละหนึ่งแบบนี้ก็ได้นะครับ ทุกคน อืม นี่หรือแล้วอ่ะถ้าเราอยากได้ passive อันไหนอ่ะคือถ้าเราคือไม่ใช่ว่าเราใส่ไปทุกแร่นะครับ แล้วว่ามันจะติด passive ทุกแร่นะคือมันมีโอกาสที่มันจะไม่ติด passive ด้วยนะครับ ทุกคนอืม อ่ะอย่างผมเนี่ยอ่ะเดี๋ยวผมจะใช้เป็น Demonite นะครับอ่านำเนาะ แล้วก็ตามด้วย Magmite นะครับแล้วก็ อ่า passive ไฟเนี่ยผมจะไม่เอาแล้วกันนะ ผมจะเอาเป็น damage พื้นฐานนะครับนี่ อ่ะแล้วก็ สำหรับอาวุธนะครับ ฝั่งซ้ายเนี่ยอ่าให้เราดูฝั่งซ้ายนะ คือถ้าเราอยากได้อาวุธประเภทไหนเนี่ย เราสามารถยัดแร่ตาม ตามนั้นได้เลยนะเอออย่างสมมติ อ่าผมอยากได้ดาบใหญ่นะครับ ผมก็ ยัดแร่เพิ่มเข้าไปนะครับนี่ ให้มันเป็นเปอร์เซ็นต์ของดาบใหญ่นะครับนี่อ่ะอาจจะเป็นดาบใหญ่เป็นขวานใหญ่นะครับนะเออ มานี้นะครับทุกคนอืมคือถ้าเรา ยิ่งยัดแร่เข้าไปเยอะนะครับ ไอ้พวกอาวุธที่มันอยู่ข้างล่างๆเนี่ย มันก็จะขึ้นมาอยู่ข้างบนนะ เออ คือสำหรับอาวุธนะครับ เราสามารถเลือกใช้ตามสไตล์ได้เลยนะ อืม คืออ่าเดี๋ยวในคลิปนี้นะครับ ผมจะทำเป็น คาตานะก็แล้วกันนะครับนะอ่ะผมจะใช้เป็นคาตานะติดเผานะครับ ติดระเบิด อ่า damage พื้นฐานเนาะ แล้วก็ติด cri นะครับ เดี๋ยวผมจะยัด cri เข้าไปอีกนะ อ่ะ ผมจะยัดมาประมาณนี้นะครับสำหรับคาตานะนะ โอเค ยัดไปได้เลยนะครับจังหวะนี้ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นการแนะนำสำหรับคนที่ไม่รู้นะครับ ว่าจะต้องใช้แร่ไหนนะ ในการทำดาบออกมาเนาะ เออ คือแบบบางคนเนี่ยยัดแร่ไปแบบ ไม่รู้จะยัดแร่อะไรนะครับ ก็คือยัดยัดไปนะ เออ แล้วก็สุดท้ายดาบก็ออกมาเป็นตามที่เห็นนะครับ ทุกคนอาจจะไม่ได้มีแบบ passive ดีๆใช้นะ damage ไม่ได้แรงนะครับ อืม นี่ อ่ะ แล้วก็ยิ่งเราใส่แร่เยอะนะครับ มันมีผลต่อ ระดับของ อาวุธชิ้นนั้นด้วยนะ อ่า ระดับก็คืออย่างเช่นพวก อ่า Legend Mythic อะไรพวกนี้นะครับ อืม อยู่ที่ค่า Multiply นะ อืม โอเค อันนี้เดี๋ยวผมได้เป็นถุงมือมานะครับ อ่า เดี๋ยวมาดูกันนะว่ามันจะมี passive อะไรขึ้นมาบ้าง อ่ะ ผมยัดไปทั้งหมดสี่อย่างเลยนะเมื่อกี้ อ่า ผมยัด Demon Knight ไป ยัด อ่า แม็กไมท์ ยัดลูกตานะครับ แล้วก็ยัด cri เข้าไปด้วยนะเมื่อกี้ เดี๋ยวมาดูนะครับว่าผมเนี่ยจะได้ passive อะไรบ้างนะ อ่า ได้มาเป็นถุงมือนะ เออ อันนี้หลุด rate นะครับ หลุด rate อ่ะ รับ index ก่อนนะครับ อันนี้ค่อนข้างที่จะหลุด rate นะ อ่ะ นี่เห็นไหมทุกคน มี passive ติดมา แค่ อ่า สองอย่างนะครับ เป็น passive ของลูกกระตากับ passive ของ อ่า แร่ที่มันติด cri นะครับ นี่ อ่า แร่ แร่ลูกกระตานะ ก็จะได้ลดเลือดนะครับ กับเพิ่ม damage กายภาพ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะ แล้วก็แร่ อ่า ติด cri นะ ก็จะเพิ่มโอกาส cri สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เห็นไหม นี่นะครับทุกคน คือไม่ใช่ว่าเราแบบใส่แร่นั้นไปแล้วเราจะมีโอกาสได้แร่นั้นนะ เออ คือเราต้องใส่อย่างน้อยแร่ชิ้นนั้นอ่ะสามแร่นะครับทุกคน อ่ะ อย่างถ้าผมจะทำ cri อ่ะ ผมต้องใส่ cri สามชิ้นนะครับ อ่ะ ใส่สามชิ้น แล้วก็ถ้าจะติดไฟเนี่ย ผมต้องใส่ไฟสามชิ้นนะครับ ก็คือต้องใส่ให้มากกว่าหนึ่งชิ้นอ่ะ คือถ้าใส่ชิ้นเดียวเนี่ย มันมีโอกาสที่จะไม่ติด passive นั้นๆกลับมาด้วยนะครับทุกคน อ่ะ เดี๋ยวผมจะใส่เพิ่ม อ่ะ เดี๋ยวผมจะทำอุปกรณ์อีกสักชิ้นหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะ เอาแร่ไฟเนี่ย อยู่ชิ้นแรกนะ แล้วก็จะใช้เป็นอันนี้นะครับ cri อ่ะ โอเค มา มาดูรอบนี้นะครับ ว่ามันจะติด passive สองอย่างนี้ไหมอ่ะ คือมันมีเปอร์เซ็นต์ที่จะไม่ติดด้วยนะครับทุกคน อืม คือถ้าเราใส่ก้อนเดียวเนี่ย มันมีโอกาสที่มันจะไม่ติดสูงมากนะครับ อืม อย่างน้อยอ่ะ เราต้องใส่สักสองก้อนหรือสามก้อนนะ เราถึง ถ้าเราอยากได้ passive ของแร่นั้นนะครับ อืม อย่างเมื่อกี้ผมใส่ Demon Knight ไปก้อนหนึ่งนะครับ ใส่แมกมาไปก้อนเดียวเนี่ย passive ไม่ติดมานะ เออ อ่ะโอเค รอบนี้ได้เป็นคาตานะนะครับ แล้วเดี๋ยวมาดูนะว่าผมจะได้ passive อะไรมาบ้าง แล้วก็ที่สำคัญนะครับ เวลาเราเคาะเนี่ย เราต้องกดให้ perfect ตลอดนะ อืม เน้นย้ำนะครับว่าต้อง perfect นะ ยิ่งถ้าเรากด perfect ครบทุกอันเนี่ย อ่า stat มันจะออกมาดีนะครับ อ่ะ นี่ จะได้เป็นคาตานะ อ่ะ อันนี้น่าจะติด passive มานะ อ่า นี่นะครับ อ่า damage อาจจะไม่ได้เวอร์นะครับ แต่มันติด passive มาแน่นอน นี่เห็นไหม นี่นะครับทุกคน มันติดมาสอง passive เลยนะ passive เผากับ passive อ่า cri นะ เออ แล้วก็ทีเนี้ยเราสามารถไปใส่ไป อ่า enchant เพื่อที่จะใส่ rune เป็น อ่า rune ดูดเลือดก็ได้นะครับนะ เออ หรือจะใส่เป็น flame spark เพื่อที่จะแบบใส่เป็น อ่า attack speed อ่า เพิ่ม damage อะไรแบบเนี้ย เออ นะครับ อืม มา วิธีเนี้ยจะทำให้อาวุธเราเนี่ย คือใช้งานได้ดีมากขึ้นนะทุกคน อืม แล้วก็ อ่า ดาบที่ผมใช้อยู่นะครับ ณ ตอนนี้เนี่ย เออ ผมใส่แร่ไปทั้งหมดอ่ะ สี่ชิ้นด้วยกันนะ เออ ผมใส่เป็น อ่า ลูกตานะครับ อ่า ไอ Firelight เนาะ แล้วก็อันเนี้ย อันนี้ได้มาจาก rune นะครับ อืม แล้วก็ผมใส่เป็นระเบิดเข้าไปด้วยนะ แล้วก็ใส่ Demon Knight ไปด้วยนะครับ เนี่ย เลยออกมาเป็นดาบ Demon Knight แบบนี้นะครับทุกคน อ่ะ เราจะได้ passive มาเยอะมากนะทุกคน อืม แล้วถ้ายิ่งเราเจาะ rune เข้าไปด้วยนะครับ อืม แล้วก็ใส่ rune เป็น rune ดูดเลือด หรือ rune แบบตีเร็วเงี้ย passive ก็จะเพิ่มเข้าไปอีกนะ เออ นะครับทุกคน เออ วิธีการทำอาวุธเนี่ย ผมว่าง่ายกว่าทำชุดเกราะนะครับ อืม นะ ก็สำหรับวิธีการทำอาวุธเนาะ ก็ง่ายๆเลยนะครับ คือเราต้องใส่แร่ที่มันมี passive นะครับทุกคน อ่ะ อย่างที่บอกไปนะ ถ้าอยากให้ damage มันหนักๆนะครับ ก็อ่าใส่ลูกตาไปช่องแรกเยอะๆนะครับเนาะ แล้วก็ช่องที่สองกับช่องที่สามเนี่ย เราใส่เป็นแร่ที่มันอ่ามี passive นะครับ เป็นอาจจะเป็นแม็กไมท์ให้มันติดระเบิด Firelight ให้มันติดเผาอะไรประมาณนี้นะครับ หรือจะใส่เป็นอ่าไม่ใส่เผาก็ใส่เป็นอ่า Riverlight นะครับ ให้มันอ่าเพิ่มโอกาสติด cri อะไรแบบนี้นะครับอืมโอเค ในส่วนต่อไปนะครับอ่าจะเป็นส่วนของการทำชุดเกราะนะครับ ซึ่งแร่ในการทำชุดเกราะนะครับ จะมีอยู่สามแร่หลักๆนะครับ ทุกคน อ่า มันจะมี อ่า อันนี้นะครับ ยูเรเนียมนะครับ อ่า แร่นี้นะครับ หาจาก อ่า ถ้ำลาวาเนาะ แล้วก็จะมีเป็น อ่า mithril นะครับ แร่นี้ก็หาจากถ้ำลาวาเหมือนกันนะครับ อ่า แล้วก็อีกแร่หนึ่งนะครับ จะเป็น อ่า อ่า อันนี้นะครับ obsidian นะ ซึ่งผม อ่า ไม่มีนะครับ อืม น่าจะใช้ไปหมดแล้วหรือขายนี่แหละ ผมก็จำไม่ได้นะ เออ จะมีสามแร่หลักๆนะครับ จะมี obsidian นะ mithril นะครับ แล้วก็เป็นยูเรเนียมนะครับ สามแร่นี้นะครับ อ่า ในการทำชุดเกราะเนาะ เพราะชุดเกราะใน ใน patch ปัจจุบันนะครับ ที่คนใช้กันมากที่สุดนะครับ คือชุดเกราะสะท้อน damage นะ ซึ่งความสามารถในการสะท้อน damage เนี่ย มันมาจากแร่ชิ้นนี้นะครับ แร่ยูเรเนียมนะครับทุกคน อ่ะแร่นี้นะครับมีความสามารถที่จะสะท้อนอ่าสะท้อน damage ไป ห้าเปอร์เซ็นต์ ของ Max เอช พี นะครับอ่ะนั่นหมายความว่ายิ่งเลือดเราเยอะนะครับ มันยิ่งสะท้อน damage แรงนะเออแล้วถามว่าทำไมเราต้องใช้ Mithril กับ Obsidian นะครับอ่า Obsidian นะครับมีความสามารถพิเศษก็คือเพิ่ม Extra Defense นะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มเลือดสูงสุดเนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ Mithril นะครับเพิ่มเลือดสูงสุดเนี่ย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วถ้าเกิดว่าเราใช้สองแร่นี้รวมกันนะครับ เป็น สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ บวกกับสะท้อน damage ไปอีก เออเท่านั้นไม่พอนะครับทุกคน ถ้าเกิดว่าเราอ่านำชุดเกราะนะครับที่มี passive การสะท้อน damage กลับไปเลยใช่ไหม แล้วก็มีอ่า extra defense นะครับ ก็คือเพิ่มเลือดสูงสุดเนาะ เอาไป enchant นะครับ แล้วก็ใส่คู่กับ rune นี้ Brianos ผมบอกได้เลยว่า แม่งโคตรขี้โกง คือแค่มอนตีเราเฉยๆอะมอนก็แทบจะตายอยู่แล้ว เออ เป็นอะไรที่โกงมากนะครับ เพราะว่า rune เนี้ยเนี่ย มันจะมีความสามารถในการสะท้อน damage กายภาพกลับไปนะครับ อืม ก็ขึ้นอยู่ที่ว่าคุณเนี่ยจะหา rune มาได้แบบดีขนาดไหนนะ เออ แล้วก็จะมีอีก rune หนึ่งนะครับ เป็น rune เอ่อ Rage อะไรสักอย่างนะครับ อ่า อันนั้นจะเป็น Berserker นะครับ มันจะเป็นการเปิดโหมดนะ ถ้าเกิดว่าเลือดต่ำกว่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งอันนั้นเนี่ยผมไม่แนะนำนะครับ ผมจะแนะนำเป็นอ่า Brianos นะครับ เพราะว่ามันจะสะท้อน damage ซึ่งอ่า rune อันนี้มันจะทำงานคู่กับอ่า passive ของยูเรเนียมได้ดีมากๆนะครับทุกคน อ่ะโอเคมามาพูดกันมันพอแล้ว เดี๋ยวเราจะมาสาธิตให้ดูนะครับสำหรับการทำชุดเกราะนะ ซึ่งการทำชุดเกราะนะครับ ก็จะมีหลายชุดเกราะเนาะ มันจะมีอ่าชุดเกราะเบานะครับ ชุดเกราะ medium นะครับ แล้วก็ชุดเกราะ heavy นะครับนะ ซึ่งชุดเกราะที่แนะนำให้ทำที่สุดนะครับ ก็คือชุดเกราะ heavy นะครับ ไม่ว่าจะเป็นอ่าหัวนะครับ กางเกง หรือว่าจะเป็นเสื้อเกราะนะครับนะอ่าถ้าเกิดว่าเราอยากจะทำให้ครบเซตนะครับ ก็ต้องขยันนิดนึงนะ มันใช้แร่ค่อนข้างที่เยอะนะครับนะ โอเคสำหรับในการทำชุดเกราะนะครับ อ่า ผมจะอธิบายสั้นๆกันแล้วกันนะครับ คือเราจะต้องใช้สามแร่อย่างที่ผมบอกไปนะ อ่า ใส่ไปช่องละเก้านะครับ ใส่ไปแค่สามช่องพอนะ ใช้แค่สามแร่นะครับ แล้วก็ใส่ไปแค่สามช่อง ช่องละเก้าอ่ะ อันนี้ผมไม่มี obsidian นะ เดี๋ยวผมจะใช้เป็นอย่างอื่นแทนแล้วกัน อ่ะใช้เป็นอันนี้นะครับ นี่ อ่ะ อันนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราใส่ไปสามช่องนะครับ ช่องละเก้า เราจะได้เป็นเปอร์เซ็นต์ของอ่าหมวกมานะครับนะอืมแล้วก็ไอ้หมวกอันนี้เนี่ย มันก็จะมีความสามารถของไอ้เจ้า อ่า อันนี้เข้าไปด้วยนะครับ ไอ้ extra defense กับ อ่า สะท้อน damage เนาะ อืม อ่า แล้วถ้าเกิดว่าเรา อ่า อยากได้เปอร์เซ็นต์ของกางเกงนะครับ เราก็ใส่ อ่า ช่องละสิบนะครับ อ่ะ แบบนี้นะ ปึ๊บ ปึ๊บ อ่ะแต่อันนี้แร่หมดนะครับเดี๋ยวผมจะใส่เพิ่มไปอ่ะอันนี้ก็จะเป็นเปอร์เซ็นต์ของกางเกงนะครับอ่ะเราสามารถใส่เพิ่มได้นะอ่ะไม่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  อ่ะก็จะเป็นแบบสิบ สิบ สิบนะครับนะ โอเค แล้วแล้วถ้าเกิดว่าเราเนี่ยอยากได้เปอร์เซ็นต์ของชุดเกราะนะครับเราก็ใส่เป็น สิบเอ็ด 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 นะครับนะอ่ะประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวผมใส่ให้ดูปั๊บ ปั๊บ อ่ะแล้วก็เราต้องใส่อันนี้เพิ่มนะครับอ่ะก็จะเป็นเปอร์เซ็นต์ชุดเกราะนะครับนะ คือเราสามารถใส่เพิ่มได้นะเออถ้าเกิดว่าเรามีแร่มากกว่านี้นะครับเราจะใส่เป็น สิบสอง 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 ก็ได้นะครับนะมันจะเป็นเปอร์เซ็นต์ชุดเกราะให้นะ โอเคส่วนอ่าวิธีการทำสีนะครับทุกคน อ่า วิธีการทำสีของชุดเกราะนะครับ วิธีการทำสีเนี่ย อ่ามีสองวิธีหลักๆนะครับก็คือถ้าเกิดว่าเราใส่แร่ อ่าใส่แร่จำนวนเท่ากันนะครับอ่าอย่างเช่นอันนี้นะครับผมใส่ เก้า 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 นะครับก็คือมันจะเลือกสีจากช่องแรกนะครับคือเราอยากให้ชุดเกราะเป็นช่องไหนอ่าเป็นสีไหนนะครับเราเอาแร่นั้นเนี่ย ไปไว้ช่องแรกนะหรืออีกวิธีหนึ่งนะครับเราสามารถใส่แร่ชิ้นนั้นมากกว่ามากกว่าที่กำหนดก็ได้นะครับ แล้วมันจะเอาสีอ่ะจากอ่าแร่ที่เราใส่เยอะที่สุดเนี่ยเป็นสีตั้งต้นนะครับอ่า โอเคนึกออกไหมอ่ะถ้าถ้าถ้าจะพูดให้เห็นภาพนะครับก็คือการที่อ่าสมมุติผมอยากได้ อ่าหมวกอ่าชุดเกราะเป็นสีเขียวผมก็ต้องใส่อ่าแร่ยูเรเนียมเนี่ยให้มันมากกว่าแร่อื่นนะครับอ่าประมาณนี้นะอ่าประมาณนี้ หรือ อ่าถ้าเราไม่ทำชุดเกราะนะครับแต่เอาเราอยากทำหมวกเนี่ยแต่เราอยากได้หมวกสีเขียวนะครับเราก็อ่าใส่เป็น เก้าเก้าเก้า แต่เราจะเอาช่องสีเขียวเนี่ย อ่าแร่สีเขียวเนี่ยไปไว้ช่องแรกนะครับอ่ามันก็จะเป็นสีเขียวให้ประมาณนี้นะครับทุกคนอ่า โอเค งั้นเดี๋ยวทีเนี้ยเนี่ยผมจะทำเป็นชุดเกราะนะครับอืม แล้วใส่อ่าทำเป็นชุดเกราะนะอันนี้ เอาผมจะใส่ไป สิบสอง สิบสอง นะครับให้มันเป็นเปอร์เซ็นต์ชุดเกราะนะ โอเคแล้วก็เดี๋ยวผมจะใส่เป็นอันนี้ละกันเพราะว่าผมไม่มีแร่นะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะเอานี้ออกก่อน อ่ะ ปึ๊บอ่ะผมจะใส่ให้เป็นเปอร์เซ็นต์ของชุดเกราะนะครับอ่ะประมาณนี้นะ อ่ะคือแค่นี้เนี่ยมันก็ได้เปอร์เซ็นต์ของชุดเกราะแล้วนะครับแต่ว่ามัน สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันมีโอกาสที่จะ อ่าหลุด rate ได้เพราะฉะนั้นผมจะใส่เพิ่มเข้าไปนะครับแต่แต่ค่า multiply เนี่ยก็จะลดลงนะซึ่งค่า multiply เนี่ยมันจะเป็นค่าของระดับของของอ่าของชุดเกราะหรือว่าของดาบนะครับยิ่งค่า multiply สูงเราก็จะได้อ่าชุดเกราะที่ระดับสูงขึ้นนะครับประมาณนี้นะครับทุกคนโอเค เดี๋ยวผมจะใส่ให้เป็นเป็นเซนชุดเกราะนะครับอ่ะประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็เดี๋ยวผมจะ ตีออกมาดูนะครับว่าผมจะได้เป็น passive อ่าสะท้อน damage จริงไหมโอเคมา โอเคนะครับ อ่ะ ก็สำหรับคนที่เป็นผู้เล่นใหม่นะ คือสามารถทำตามได้นะครับ คือช่วงแรกๆเนี่ยมันอาจจะยากนิดนึงนะ เพราะว่าแร่เนี่ยมันค่อนข้างหายากนะครับ อืม ส่วนใครที่กำลังเล่นอยู่นะครับ หรือว่ากำลังตามคนอื่นให้ทันอยู่เนี่ย ก็สามารถใช้วิธีนี้ได้นะครับนะ ในการแบบ อ่า ไม่รู้จะทำชุดเกราะยังไงให้ออกมาดีนะครับ อืม แบบคนอื่นเขามี passive ชุดเกราะ มี passive ดาบอะไรเงี้ย เออ เนี่ย เห็นไหม หลุด rate อ่ะ อันนี้มี passive ติดมานะ มีออร่าแบบนี้ โอเค นี่เห็นไหม ผม มันกางเกงเป็นสีม่วงนะ เพราะผมเอาแร่สีม่วงไว้ข้างหน้า อ่า ถ้าเกิดว่าเราจะทำให้ครบเซตนะครับ ทั้งหมวก ทั้งชุดเกราะ แล้วก็ อ่า กางเกงนะครับ เราจะต้องมีแร่ สามสิบ แร่ อ่า สามสิบ นะครับ ก็คือ ยูเรเนียม สามสิบ mithril สามสิบ obsidian สามสิบ นะครับ เราถึงจะทำครบเซตได้นั่นเองนะครับ นี่เห็นไหมทุกคน ผมทำออกมา stat สวยด้วย ขายได้แพงด้วยนะครับ แถมติด passive ด้วย อ่ะ เป็นระดับ Legendary ด้วยนะครับ นี่เห็นไหม เป็นระดับ Legendary ด้วยนะครับ นี่ติด passive สะท้อน damage อ่า เพิ่ม X อ่า max เลือดด้วย เป็นไง สุดยอดนะครับทุกคน อ่า แล้วถ้าเกิดว่าเราจะทำให้ครบเซตเนี่ย ก็อย่างที่บอกไปนะครับ เราต้องมี สามแร่นั้นน่ะ อย่างน้อย อ่า อย่างละ สามสิบ นะครับ mithril สามสิบ ยูเรเนียม สามสิบ obsidian สามสิบ นะครับนะ อ่า ถ้าเกิดว่าใครที่ไม่มียูเรเนียมเนี่ย สามารถ อ่า สามารถใช้แร่อื่นได้นะครับ แต่ผมแนะนำให้เป็นพวกแร่ epic นะ อืม ใช้เป็น ruby emerald อะไรแบบนี้นะครับนะ เออ หรือจะใช้เป็น อ่า cuprite ก็ได้นะครับ อืม แต่ผมแนะนำเป็นพวก อ่า emerald ruby ดีกว่านะครับนะ มันจะได้ multiply ที่สูงกว่านะครับผม โอเคนะ อ่า เพียงเท่านี้นะครับ ทุกคนก็จะมีชุดเกราะสะท้อน damage นะครับ เลือดก็จะเยอะขึ้น จะถึกขึ้น เวลาไปถ้ำลาวาเงี้ย ก็จะได้ไม่ตายง่ายๆนะครับ อืม มีดาบดีๆใช้ มีดาบแรงๆใช้นะครับ อืม ก็วิธีนี้นะครับ สามารถไปใช้ตามกันได้เลยนะ เออ แล้วก็ อืม อย่าลืมที่จะไป enchant นะครับ เพื่อที่จะใส่ rune ให้กับชุดเกราะที่มี passive สะท้อน damage เนาะ อืม โอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็มีประมาณเท่านี้นะครับ ใครที่ชอบนะ ฝากกดไลค์และกด subscribe กันด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ